ตามที่ทั่วประเทศกำลังเข้มข้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเพื่อดำเนินการมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตลาดเขาน้อยซิตี้และตลาดสดเขาตะโล นายวันชัยแสนงามรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือพร้อมด้วยสมาชิกและนายสุรพล ขลึมประเสริฐผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองพังแคเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการรณรงค์ประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันโควิด-19 DMHTT การเว้นระยะห่างการสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายติดตั้งและสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะขณะเดียวกันนายวันชัยแสนงามได้กล่าวเพิ่มเติมสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเทศบาลเมืองหนองปรือไม่ได้นิ่งนอนใจลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดโดยครั้งนี้ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตามแหล่งชุมชนตลาดสดเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ตื่นตัวและมีความตระหนักในการเข้ามามีส่วนร่วมการป้องกันตามมาตรการ DMHTT สร้างแรงจูงใจให้ประชาชนป้องกันและปลอดภัยจากไวรัสโควิด-19
เป็น น้อยนะดูแลเฝ้าระวัง ฝากดูแลมาตรการ เฝ้าระวังป้องกันตัวเอง ตัวเวลาสักครู่นะครับ เฝ้าระวังนะครับเจลอากาศนิดหน่อยนะโอเคเป็นกำลังใจให้กับ ก็เป็นมาตรการนะครับด้วยขณะนี้นะครับด้วยสถานการณ์ โรคระบาดนะครับทางเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับก็ได้แนะนำประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็ตลาด ที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบนะครับเราก็จะมีมาตรการ DMHTT นะครับดังที่โปรชัวเราได้ มานำเสนอให้กับทางตลาดนะครับก็คือ เว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือตรงนี้คือมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของการลงพื้นที่เนี่ย ก็เพื่อสร้างแรงจูงใจนะครับให้ประชาชนห่วงใยแล้วก็มาตรการต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเฝ้าระวังไม่ให้เผลอนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่สถานการณ์แบบนี้ทุกคนต้องปลอดภัยนะครับด้วยตัวเราเองนะครับและสถานที่ต่างๆอย่างตลาดเนี่ยนะครับเป็นจุดที่จะต้องดูแลนะครับเพราะว่าอาจจะมีคนหลากหลายเข้ามานะครับเราก็มาทีมงานในส่วนของสาธารณสุขนะครับแล้วก็ อนามัยนะครับแล้วก็อสมแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับก็ลงมาประชาสัมพันธ์เพื่อให้ พี่น้องประชาชนนะครับมีความตื่นตัวด้วยการเฝ้าระวังโรคโควิด -19 ครับ
ในสุดท้ายนี้อยากจะฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนไงบ้างครับ
ครับด้วยสถานการณ์ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น โรค โควิด -19 นะครับที่กำลัง ระบาดอยู่ขณะนี้ตอนนี้ทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับที่ผ่านมามาตรการต่างๆก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับให้เฝ้าติดตามในเรื่องของการรับวัคซีนในช่องทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ ติดตามข่าวบางท่านอาจจะไม่ทราบข่าวนะครับตอนนี้ที่เทศบาลเมืองหนองปรือเราก็มีทั้งเว็บไซต์ มีทั้งเพจเทศบาลนะครับแล้วก็มีเสียงตามสายนะครับประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นด้วยความห่วงใยนะครับอยากจะให้ท่านสนใจเรื่องข่าวสารติดตามทางเว็บไซต์แล้วก็เพจเทศบาลแล้วก็เสียงตามสายแล้วก็พี่น้องอสมด้วยนะครับฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ